10อันดับกองหน้าค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกปี2025อ,อันดับที่2ราคาประเมิน100ล้านยูโรจากาค่ายนิวคาสเซิล n ยูไ d นเด อันดับที่3ไคล์แฮเวค่าตัวประเมิน70ล้านยูโรจากไคล์ปืนใหญ่อาร์เซนอลและในอันดับที่4 ไม่มีทํารู้จักผู้ชายคนนี้ดาร์วินนูเดสศูนยนหน้าของลิเวอร์พูลค่าตัวประเมิน<ส>50ล้านยูโรตัวน<ส>ี้เป็นความหวังในศูนยหน้าของลิเวอร์พูลของแค่ w e r e you to be You talk about being in the right position at the right time อันดับที่ห้าโอรีวัตกินค่าตัวประเมิน50ล้านยูโรจากค่ายแอสตันวิลลา่าอันดับที่หกชองฟิลิปมาเตตา หาตัวประเมิน45ล้านยูโรจากค่ายคริสตันพาเวลสอันดับเจ็ดคริสบูดหาตัวประเมิน 40ล้านยูโรจากไคลนอตติงแฮมฟอเรสท์อันดับที่8โยอันวิซาค่าตัวประเมิน40ล้านยูโรจากใคร อันดับที่เก้ามาติอัสคุนยาค่าตัวประเมิน35ล้านยูโรปัจจุบันได้ข่าวว่าย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยสายข่าวของฟาเบียโรมาโนอ สังกัดปัจจุบันอยู่ที่ w วูฟแฮมดั n อันดับที่สิบชอนลองสตาร์ค่าตัวประเมิน30มสล้านยูโรปัจจุบันสังกัดอยู่ในสโมสสน Now, Cousin United! United. With a goal in the black and white stripes. And what a proud moment for him as we head towards half time here on NUFC TV. The opening goal St Patrick's Athletic nil, Newcastle United one.